เขาไปส่งสการโอ้ยแดดฮ้อนคักแดดฮ้อนแน่ ไปทั้งอีนางอีละตีนล่ะ อืม ฮ้อนหลายบ่แม่
ก็ยังบ่เอาดอก
ดอกหยัง
ดอกผัก
ดอกหอมอ่ะ
อืม
เอาดอกหอมที่อันพัดนั่นติ ยายพร คอยได้อันนี่แล้วเอาดอกหอมมาให้แล้วแน่ดอกหอมที่อัน
เอาจักสองดอกนะ ดอก
ดอกหอมที่เอามาเมื่อเช้าเนี่ย
เออสองดอก
อืมเอาสองดอก มันก็หวานดีได้ละแม่ดอกอันนั้นก็ได้นะตื่นขึ้นงัวเงี้ยงัวเงี้ยอะ
เออ
ได้เวลากินอากาศร้อนหลาย
มาลูกหลาน
นอนเพิงพัดลมกับพัดเอาอายแดดเข้ามาจ้ะพี่น้องข้าวผัดกินเลย ดอกหอมมันนี่กินสดกับหวานด้วยกันแล้วเนี่ย
อืม
ชีวิตผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ เอาแม่ตะกี้มีบ่ปลาสลิดเนี่ย
นี่
ตีมีคือกันติแม่ โอ้เพราะว่า
เดี๋ยว ตะกี้บ่ตันแต่ดนบ่มีเลยล่ะแต่
แต่อาลูกหลานว่าอันยายเฒ่านี่เฮ็ดจังไดยายเฒ่าได้ได้ได้แฟนคนสายได้ผัวคนสายเจ้าเนี่ย
ร้อยเอ็ด
ตีสมาได้ไก่แท้สมัยตะกี้อ่ะ
ครับ
จังไดจังไปได้ไก่แท้
พี่ชายเขามาเอาเมียอยู่พี่
ตี
แล้วก็มานำพี่ชาย
เออ มาพ้อกัน
อืม
พ้อครั้งแรกจะเฮ็ดจังไดอยู่เว้าสู่ลูกหลานฟังดู
อืม
ก่อนสิได้อิหยังก็หมออิหยังก็
เดือนเก้า ฝนตกไปต้งป่า
เต เออ
แล้วเขาไปหน้าพี่ชายเขา
เอออีพอเนี่ย
อืม แล้วก็ไปพ่อ ผู้บ้านนี้ผู้
พ่อเจ้ากำลังตรงป่านั่นติอยู่ทงหน้านั่นน่ะ
อืม เออ
เออ
เดือนเก้ากับพ่อกันหรอกว่าสั่งกับแม่ที่ดี
ไผเป็นผู้ว่า
หมอหมอ
เออหมอหมอ หมอดูจ้ะพี่น้อง
บาดนี้
หมอดูดูให้
เมียอ้วนพ่อเฒ่าผู้พ่อเฒ่าพ่อซ้ายเพิ่นนั่นน่ะ
เออ
ว่า ไปเอากับลูกผู้อันสีเป็นหยังว่าสั่นบอกบอ้กบักบอกบักผัวเนี่ย
โอ <laughs> บอกอีพอน่ะ
เออ
เออ
แล้วเขาก็ เห็นแล้วเขาก็บัดนี้เขาก็มาเว้า
เออ มัก
อืมก็เลยเอาได้กัน
อืม ว่าเจ้ากำลังตรงป่าอยู่แล้วเงยขึ้นแล้วไปแล้วกายไปแล้วไปยืนเบิ้งแม่นบ่
อืม
เจ้าก็เงยขึ้นมา
อืม
มาพ้อกันซบตาปิ้งปิ้งติแม่
เท่านั้นล่ะ
<laughs>
บาดนี้เขาก็เลยมากกันขึ้นเนาะ
เออ
เห็นฝ่าย
เข็นฝ้าย
อืม
เออ ผู้บ่าวมาเล่นเข็นฝ้ายสมัยตะกี้เนาะ อืม ก็เลยตกลงเอากันมักกัน
อืม
พ่อแม่ให้แต่งกัน แต่งจักบาทอ่ะ
หกร้อย
โอ้หกร้อยนี่น้อยหรือหลายตอนนั้น
จัก
เต
หน่อย ก็หน่อยก็บ่หน่อยหลายก็บ่หลาย
เออ แต่งหกร้อย
หลายที่สุดพันหนึ่งหรือห้าร้อยผู้เขามีเขา
เออหลายหลายที่สุดอ่ะ
อืม
หลายที่สุดได้พันหนึ่ง
ผู้เขามีเขา
อืม
หรูหรา
รู้ละ
อืม
<laughs> พอพอพอตาเพิ่นนี่มาจากร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้องมายามพี่ชายพี่ชายได้เมียอยู่บ้านนี้ด้านดังด้านเดิมเพิ่นนี่เพราะพี่ชายเพิ่นน่ะเป็นหมอลำหมอลำไปปัวลำปัวคนไปเรื่อยๆเออผัดมาได้เมียอยู่บ้านนี้ก็เลยพี่อีพอตุข่อยนี่เลยมายามพี่ชายก็เลยมาสิไปหน้าพี่ชายผัดไปกายไปผู้สาวผู้นี้ผัดตรงป่าอยู่เดียนเก้าน้ำไหลเพิ่นน่ะ
ตัวอืม มาก
อืมน้ำมากเพิ่นตรงป่าอยู่ให้หน้าแม่นบ่เจ้าน่ะ
จงหนทาง
อยู่หนทางเพิ่นน่ะกายไปพอดีไปยืนเบิ่งเจ้าติเจ้าก็เงยขึ้นพ้อกันพอดีติ
อืม
<laughs> แม่นบ่พ้อกันพอดีติ
อืม
เออ
นั่นล่ะพ่อตั้งอีจำคอ
เออพอทีแรกเลยสบตาปิ๊งปิ๊งมาซั่นเถาะ
แต่ว่าตกว่าตกนั่นเป็นนังกัน
<laughs> ไอ้กินไปน้ำเว้าไปน้ำเดี๋ยวมื้อรุ่นมาเว้าเลี้ยงให้ฟังอีกต่ออีกนะเด้อ
ผู้ ผู้พอ ผู้พอเฒ่าพอซ้ายพี่ซ้ายนี่แบบว่าอ๋อไปเอากับลูกกู้อันสีเป็นหยัง
เออพอแล้วเป็นครูจ้ะพ่ออีแม่นี่เป็นครูเงินเดือนเท่าใดก็ตะกี้แปดบาท
ว่า
เออ <laughs> พอแล้วเป็นครูเงินเดือนแปดบาทจ้ะมาเว้าต่อให้ฟังอีกเด้อเออข้าวผัดกับบักม่วงไม่ให้กินเป็นตบตบหลังอาหารแต่ว่าอันแต่ว่ากินกับข้าวเลยจ้ะแซ่บอื่นลงลองลองแม่นบ่
ง่าย
<laughs> เอาบ๊ายบาย